ไก่โต้งพาชมทรัพย์ พามาดูบ้านทำเลศักยภาพครบครัน ใกล้โลตัส บิ๊กซี ท็อป ปั๊มปตท ตลาดสด ร้านสะดวกซัก ร้านล้างรถ ทุกจุดที่บอกมาระยะทางไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตร ไปชมในตัวบ้านกันเลยค่ะ สังเกตที่พื้น เราออกแบบมาในสไตล์มูจิมินิมอล เพิ่มบรรยากาศอบอุ่นทุกครั้งที่คุณก้าวขาเข้าบ้าน พื้นที่กว้างขวางสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ครบเซต วางโต๊ะทานข้าวได้อย่างลงตัว เชื่อมต่อกับการใช้งานห้องครัว ฟังก์ชันการใช้งานของบ้านหลังนี้นะคะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พร้อมที่จอดรถ สอง คัน บรรยากาศอบอุ่นมูจิมินิมอล ออกแบบให้เป็นสัดส่วนลงตัวเลยทีเดียวค่ะ มาดูบรรยากาศรอบตัวบ้านกันบ้างนะคะ ถนนหน้าบ้านกว้างถึง สิบสอง เมตร สะดวก สบาย พิกัดหมู่บ้านนคราหัวรอจังหวัดพิษณุโลก มั่นใจทุกการอยู่อาศัยด้วยระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิทธิพิเศษสำหรับลูกบ้าน ฟรีค่าส่วนกลางไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม สนใจสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ